โอ้
เอ้าไอ้เหี้ยตกไอ้สัส
เย้ย
เหี้ยโดนตัวเอง
ว้า
บุ้ม
เอา
เด้ง
เอา
เอาปิงเอา
เอาเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็วาร์ปมาอยู่ตรงนี้เฉย
เอา
โอ้ยเหี้ย
แยงแยงแม่ง
เอาแล้วทำไมกูโดนนี่
เอาแล้วกูตก
โอ้
<laughs>
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูกำลังขึ้นมา เอ้า
เอา
สัตว์เอ้ย แม่งแบบโอ้โห ปีนไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออแบบปีนยาก โอ้โห เออ
แม่ง เนี่ย โทรศัพท์
ว้า
ยังไม่ได้ตบเลยไอ้เหี้ย แม่งป่าอย่างเดียว อะไรวะ Snow Brow Walker Attack มันบอกว่าให้หนีปีศาจ แล้วก็ตบกันด้วย เอ้า
เอ้า
346689
No ไม่ได้หลุดมัน กูเล่นด้วยไม่ได้
อ๋อเหรอ
กูกำลัง spectate มึงอยู่
มึงไป spectate ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเตะกูออกมา spectate เนี่ย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวโหมดนี้มันเล่นได้สองอะ
เออน่าจะกังฟูดบราวบราว งั้นมาสต็อกเหมือนเดิมแล้วกัน นี่ไงกด C เพื่อจอย
เอ้า
เอา
<laughs>
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยตัวนี้มันซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ นี่ก็ RIP กูได้
ฮีโร่ยักษ์ฮีโร่ปีศาจ
ที่ใช้อายุธ นี่ด่านทำมัน
Three, two, one, brawl!
ดาบเกิดบนอ่ะ
เฮียนี่ ว้า โอ้ย
เฮ้ยไอ้เขียวออกจาก
โอ้กูไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวขออาวุธก่อน อ๋อค้อน วัดอะไรอะมันปล่อยน้ำด้วยเหรอตอนทุบค้อนอะ
น้ำเขียวข้น เอ้า เอ้ยบีบอย โอ้ย โอ๊บ
เฮ้ย
ว้า เอ้า
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ต้นยังไม่นี้นี่ว่ะ โอ้ยแล้วต่อยกูทำไม
เฮ้ยยืนยกมืออะไรนั่น
ชูมือขวาขึ้นมา Put your hands up โอ้ย วายมีเฮีย โอ้
โหแม่งกูเจ็บตรงมันเลยวะ เชี่ยไม่ถนัดปืนของแท้
เอ้า
ไอ้ยี่นี้ก็ยังไม่ตาย ตายละ
โอ้ยเนาะ ทำยิงยาก
เอ้า
โอ้โหย
ไอ้เจ๊ ไม่น่าเกาะ
อุ้ยเฮียคอมโบเบเกอร์ ทุบเลย
เอ้ากูตาย
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ double double หนอ double หนอ
นี่ กูจะตายก่อนคนแรก
เฮ้ยต้น
ย่าเฮ้ย ไปแล้วทำไมต้องกูเฮ้ยรอดอยู่
เฮ้ยทำไมไม่ได้อาวุธเลยเนี่ย
มึงไม่เก็บอ่ะ
ว้ายเฮีย
เอาลงคู่แล้วลง
อ้าวในตอนนี้เราก็เท่ากันแล้ว <laughs>
เฮ้ย ทำอะไรกัน
โอ้ยเหี้ยเอากู โอ้ตกไปอยู่ที่จอมมันร้าย อืม โอ้ เหี้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่ก็ เชื่อมจิตอยู่นั่นนะไอ้สัส
โอ้
ง้างอีกง้างอีก
ที่ธนูไม่เหี้ยมากเลยแต่กูบินไปติดอย่างเดียว
เล่นตัวอะไรดีวะ
ตัวนี้แม่งอาวุธโคตรสวย ไป ดูกูดูฟีฟ่าเลยเกมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย30เกมนี่มันกี่ชั่วโมงวะ
แมตช์ละประมาณ8 นาทีอ่ะ โดยประมาณ8 ถึง 12 นาทีประมาณนั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะ
โอ้ 4-5 ชั่วโมงทั้งวัน
ตัวเหี้ย
อุ้ย ผิวค้ำหมดทุกคนเลยว่ะ
เอมไปโหวตแมปอะไรวะ
โอเคแบบ
อ๋อโอเค
คือมันมี skin ให้เล่นฟรีไหมว่าโหมดจับคู่นี่
มึงเห็นลูกปืนกูไหมนะ
ไปนะ
ลูกปืนกูเนี่ย
<laughs> ลูกปืนไอเต้ถืออยู่
Three, two, one, brawl!
นี่ map เกมอะไรวะเนี่ย
เลแมนไหม
อันนี้ปะ อ๋อเอออันนั้น Adventure Time ตอนนี้เฮียชานี่เป็นไงวะ เท่อย่างเร็ว เนี่ย
โอ้ยทำไมต้องตีแต่กูอ่ะไอ้เหี้ย
มึงมาทางนี้
ไอ้สัตว์
อุ้ยมันยังเลือด5อยู่เลย
เอามันดีเอามันดี
โอ้ยทำไมเป็นกู อุ้ย
โอ้โหเน้น
ว้ายไอ้เหี้ยปืนโดนหัว หัวโนเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันเย็นไม่อร่อยพี่ต้น
ร้อนอยู่อะ
โอ้โหกูจะขึ้นไง
โอ้ยเหี้ยเล่นจนเมื่อยนิ้วไอ้สัตว์
กูอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่
แล้วทำไมกูตีไม่โดนวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวต้นกดตีนว่ะ
โอ้ไป
เฮ้ยมึงดักกูปะเนี่ย
ว้าย
ไป เปิดหามาหมดเลย
เออ ไอ้ไอ้เหี้ย สูตรไหนเนี่ยไอ้สัส
ไป
โอ้ยแม่งมาโคตรแม่นไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วมันต้องโดนสักคนไอ้เหี้ยไม่ข้างหน้าก็ข้างหลัง เอาตกตกตก
เอ้า ไอ้เหี้ยสับสนตัว
โดนลุม โอ้ โอ้
โอ้โห
เจ็บแล้วอ่ะ ยังไงต้อง ไปบ้างแหละ
ใส่ไม่ได้เพราะว่าใส่ดิ
เด็ก
เออ เกงด้วยน่ะ
ไอ้ยาเรียนเรียกเหรอ พ่อจะใส่ได้ไงไม่ใส่ ใส่เลย
กูแตก
แล้วก็ไม่ได้เพลง
โอ้ย
โอ้มี
โอ้โหปืนอย่างกากเลยไอ้เหี้ย
กูต้องกดตีลงอ่ะ กูเดินเข้าไปทำไม
ขอบคุณที่บอก โอ้ย เจ็บ
สวย
ไม่ปรุงอะไรเลย
ไม่กว่าเด้อ
มืดเนี่ย กินเจอทุกวันเลย
เอ้า
พลิกหมดแล้วเหรอ
อ่ะ กูไม่ตาย
โนพิเคง
โอ้ชิ
โนพิเคง
แล้วใครดู stream กูอยู่แล้วเนี่ย กูแชร์จอไว้อยู่เหรอปิดก่อน